สวัสดีครับ มาพบกับผมเช่นเคยกับนายธีรศักดิ์หรือว่าเจจีทางช่อง YouTube แห่งนี้นั่นเองนะครับ ก็วันนี้ก็ จะทำพิธี ลอยอังคาร นะครับ ที่ทางคณะเจ้าภาพ นะครับได้ ให้จัดการให้นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวมาดู ว่าพิธีกรรมต่างๆมีอะไรมั่งนะครับ อาจจะไม่เหมือนกับที่อื่นนะครับ เพราะว่าแต่ละที่แต่ละสถานจะไม่เหมือนกันนั่นเอง เนาะ
ผมนึกว่าเจ้าหน้าที่จะไม่ร้อน
ปลิว
จะไม่เหลือ
ผมนำผมก็โปรยดอกไม้ทั้งสองห่อเลย
ร้อยเดียว
ไปรอตามแล้วเป็นโรยดอกไม้ตาม
ลูกมากันคงเย็น
ครับคนแรกเลยบังเอิญลืมเอาไวเลสมา
ตกใจพอพี่บาทโทรเสร็จปุ๊บรีบบอกเลย ไปนั่งกินกาแฟนึกว่าจะแวะบ้างหรือยังไงใกล้เวลา
อ๋อ
ก็เลยว่าโทรถามคุณหน่อย
เยอะ
วันนี้สบายตรงนี้เย็น
มีศาลาไว้พัก
พอดีเลยนะเวลา เที่ยง50 50 บาท เก้า เดี๋ยว2 วัน ไปอยู่เย็นแน่ละไม่ร้อน เย็น แต่อยู่เจดีย์เราก็ร้อน
กับพอดีเป็นพิธีที่ทางคณะเจ้าภาพไม่ได้ลงเรือด้วย นะครับ แต่ว่าเราจะให้ทำอยู่บนฝั่งนะครับ ก่อนที่เราจะได้ลงเรือเพื่อไปลอยอังคารที่ปากอ่าวอีกทีนะครับ
ต้องไปบอก บอกเขาด้วยบอกว่า ส่ง ย่าส่งไอ้ที่นี้แค่นี้ส่งพ่อแค่นี้ พ่อ
เอามาก
บอกแล้ว เดี๋ยวได้ถูกหวยแล้วจะหาทำบุญไปให้ถ้าไม่ถูกก็รอไปอีกนิดนึง 10 กว่าวันทนหน่อย
น้ำอบนะลูกยังมีน้ำอบ
เฮ้ยมาพอดีทันพอดีเลย
ไฟแดงเหรอ
แดง
ไฟไม่แดง
แดง
หน่อย
เดี๋ยวหน่อยพอดี
เมื่อกี้ได้จุดธูปก็พอดีอ่ะมาไม่ทัน
ใช่
หมดแล้วหมดแล้ว สามคน ยังไง ไปเลย
บอลบังลมให้พี่เล็กให้
หมดเลย
ดอกไม้โปรยด้วยลูก
อันนี้ของใคร รวมกัน
มา
อุ้ย
จับพร้อมๆกัน นามะรูปังอนิจจัง นามะรูปังทุกขัง นามะรูปังอนัตตา ข้าพเจ้า ขออุทิศ ผ้าบังสกุลให้กับคุณพ่อสนองเขียว
แม่ฉลวย
คุณแม่ฉลวย
ภูเขียว
ภูเขียว
ท่านทรงแก้ว
หากได้รับภาพนี้ จงไปแปรสภาพใช้ ในภพหน้านู้นเทิน นิพพานัง นาปัจจโย โหตุ นิมนต์ครับ สองลูกเลย
พี่เล็กวางนี่เลย
วางครับ
จะปลิว จะปลิว
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข อาจิรังวัตยังกายโยปัทวิงอาทิเสสติจุโตอเปตวิญญาโนนิราทังวกริงคารัง ไปด่วนไม่ต้องเดือด
จับให้แล้วนี่
โอเค สองมือครับ ไปมีใครไปไหม
ไม่มีครับ
ไม่เป็นไรพาไปนะ ต้องเรือใหญ่หน่อย
เดี๋ยวไปรอกลางแม่น้ำกลางทะเล โอเค พระนำ ครับมาต่อครับตอนนี้เรือก็กำลังจะออกจากท่าของวัดปทุมคณาวาสนะครับโดยมีเจ้าภาพ ยืนมาด้านบนนั่นเองเนาะ นี่ครับ โอเคครับ ครับสถานที่ที่เราจะไป โอเคเดี๋ยวนั่งไงไปเจอกันที่ปากอ่าวครับผม ครับอันนี้เราก็พามาชมเรือที่โดน ไม่ใช่เนี่ยมาซ่อมแล้วเกิดระเบิดเมื่อข่าวออกข่าวใหญ่โตมโหระทึก ของเมืองสมุทรสงครามนะครับ ตามที่เห็นอยู่นะครับผม อ๋อ ครับก็มีผู้เสียชีวิตหลายคนเองในช่วงนั้นนะครับตอนที่เกิดเหตุ ที่เห็นอยู่ข้างหน้านู่นก็คือปากอ่าวแล้ว ลมอาจจะแรงสักหน่อยนะครับ แรงที่แรงมาก ฝั่งนี้เป็นเรืองมหอยงมกุ้งงมปลา น่าจะเป็นงมหอยมากกว่า คลังน้ำมัน ของจังหวัดสมุทรสงคราม อันนี้เราก็มาปากอ่าวแล้วครับ ยังไม่ถึงทุ่นลูกที่หนึ่ง คลื่นลมเล็กน้อย ถึงมากๆ จะถึงทุ่นลูกที่หนึ่งแล้วครับ ที่มองเห็นไกลๆตรงนู้น อันนั้นคือดอนหอยหลอด เสียงเครื่องอาจจะดังหน่อยครับเสียงพอจะเบาลมก็อาจจะแรง กล้องรุ่นนี้มีระบบการสั่นในตัวครับใช้มือถือ นี่น้ำตรงดอนแห้ง ก็จะมองเห็นเรือแบบไกลๆ เดี๋ยวหาซูมดูก่อนนะ ไกลมากๆ ตาเปล่าจะมองไม่เห็น อะไรก็จะมองไม่เห็นแต่อยู่ข้างนอกนี่เห็นชัด ครับว่าจะไกลไกลนี่ก็บรรยากาศระหว่างอ่าวนะครับระหว่างทุ่นลูกที่หนึ่งกับลูกที่สองนั่นเอง ไกลๆนู่นสุดจะเป็นเรือ น้ำมันมั้งหรือเรือสินค้านะ นู่น ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ ปากอ่าวแม่กลอง ตอนนี้ก็ถึงตรงระหว่างกลางแล้ว ระหว่างทุ่นลูกที่หนึ่งแล้วก็ลูกที่สองอยู่ด้านหน้านู้นที่เห็นอยู่นู้นไกลๆนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะเริ่ม ลอยอัฐิครับเพราะว่าอังคารอยู่ในเตา ยังไม่ได้ลอยอุ้ย มา แทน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  อ่ะ เราก็ได้พระโปรย มาห่อแรกไปก่อน ตกใจ เราห่อแรกนะครับ ไปห่อที่สอง พ่อสนอง ของใครของพ่อสนอง ร่มเย็นเป็นสุขเป็นสุขฝากพ่อแม่คงคา ดูแลปกป้องรักษา ครับ เมื่อกี้มองดูขมุกขมัวตอนนี้ ท้องฟ้าแจ่มใสครับแดดแรงเลย อ๋อปากอ่าวพอดีครับระหว่างทุ่นลูกที่หนึ่งแล้วก็ลูกที่สองที่อยู่ทางโน้นกล้องหันไปนู่น มา
ลอยไปสุดสายตา
เดี๋ยวคลื่นจะเริ่มมาแล้วน้ำทะเล
ครับ อันนี้ก็เป็นการเสร็จพิธีนะครับ เดี๋ยวอีกทีก็ไว้คลิปหน้าครับถ้านั่นไงเดี๋ยวมาให้ดูอีกรอบหนึ่งนะเวลาที่มีเจ้าภาพลงเรือมาด้วยนะครับวันนี้ก็เจ้าภาพไม่ได้มากันเองพระและเจ้าหน้าที่นะครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ ลงทุนสี่ หมู่บ้านชาวประมงครับ ที่เห็นก็งมหอย เยอะเลย อันนี้ก็คือวัด ปากสมุทรครับผม เรือประมงส่วนใหญ่ก็จะมาเทียบท่าอยู่ที่แถวท่าน้ำวัดปากสมุทร เยอะนะครับเขาเรียกขึ้นหอยขึ้นปลา อันนี้เรือจอดซ่อม เป็นเรือลาก และไม่ใช่ซ่อมธรรมดา เรือลากนั่นเองเนาะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ เดี๋ยวคลิปหน้ามาพบกับผมใหม่กับนายจิรศักดิ์หรือว่าเจจี สวัสดีครับ